ใช่ไหม
<laughs> เริ่มกางเต็นท์ตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาเจ็ดนาที
อ่ะฝั่งนี้หลุดแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปตั้งแคมป์กันที่ซุ้มเสือแมวประจวบคีรีขันธ์นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ subscribe ไว้เป็นกำลังใจ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศการตั้งแคมป์ของพวกเรากันนะครับ
น่าจะแถวๆนี้แหละ
หลุดโค้งมา
นะ เออ
แต่ตอนนั้นน่ะหลังฝนตก
ฝนตกใหม่ๆนี่ก็มีกิ่งมงกิ่งไม้อยู่นะ
อืม อืมเขาเดิน
เหมือนแต่ว่าเรามาไม่ถูกเวลาไม่เจอเขาแต่ขี้เต็มถนนเลยดูดิ
ใช่
โอ้นี่ยังสดอยู่เลย
น่าจะออกไปบ้าง
โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลก ถึงแล้ว บ้านห้วยสัตว์ใหญ่นะครับ
เออไม่ก็ว่ามันมีกับข้าว
ใช่ที่เรามากินข้าวกันตรงนี้ ตอนที่เรามาเที่ยวตอนนู้น ถ้าตรงไปก็ป่าละอู แต่ถ้าจะไป ซุ้มเสือแมวก็เลี้ยวขวาตรงนี้
ที่เรามาตรงนี้
ใช่เราเรามาซื้ออะไรสักอย่างร้านค้าขวามือนี่ นี่ไงบนเนิน สิ้นสุด เส้นทางถนนคอนกรีตมีรถลังนิดนึง สวนทุเรียนลุงจิ๋ว อยู่ทางเข้าพอดีเลย
อันนี้คือข้างหน้าถูกไหม อันนี้คือข้างหน้าถูกไหม
เนี่ยมันบอกว่าวิธีการขึ้นเสาดันเสา
อืม
อืม
ให้โค้งและนำส่วนปลายเสาสอดเข้ากับเดือยของตัวเต็นท์ทั้งสี่มุม เมื่อสอดครบเสาจะโค้งขึ้น
แล้วอีตรงอันเนี้ย
คืออะไร
เนี่ย ลองดูสิ
พี่มันเป็นสี่มุมนะ
มันต้องร้อยกลางกระบาดเนี่ยปะเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้นี้ปะทุกอย่างนี้ถึงถูกใช่ปะ
อันนี้อันนี้พี่พูดเพราะรู้หรือว่าไง
ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าเนี่ยมันทำตัวอย่างมาแบบนี้คือเราต้องการกระบาดแบบมันเหมือนเดิมเหรอ
อ๋อโอเค
ถูกปะ
เป็น อ่ะเป็นสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วต่อเสาทั้งสองนำมาสอด
อืม
ในช่องตัวเต็นท์ทะแยงมุมทำเหมือนเดิมถูกต้อง
อ่าทำเหมือนเดิมผิดอีกแล้ว
แต่ แต่อีเต็นท์นี่คืออะไร
เออ อันนี้ไฟชีตเปล่า
เออไฟชีต
อยู่นู่น
โอ้มันเป็นไฟชีต
ไฟชีก็คืออีกหนึ่งด้าน
สีแดงให้สีดำมาไขว้กัน
อ้าวสรุปว่าที่มันยาวไม่
แล้วเมื่อกี้ใครเป็นคนพูดว่า
ผมเองครับ
คือเรื่องแดง
ผมเอง ผมเป็นคนพูดเองครับผมผิดครับ ผมผิดครับ
ลอง ลองใหม่นะ
เอาใหม่
ไม่เอาไม่ทำไมอ่ะหรืออันนี้ก่อนดี
ใช่เดี๋ยวดูก่อนว่าโครงสร้างหน้าตาเป็นไง
ดูแล้ว ไฟชีตไปแล้วต้องสีอะไรยังไงนะ
แล้วโครงสร้างเต็นท์มันจะเป็นยังไงอ่ะ มันไม่ได้โครงสร้างจากข้างในหรอ อีนี่แค่ครอบมั้งอีนี่แค่ไปปลูกมั้งเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ มันเป็นทะแยงเหมือนอันเต็นท์สีน้ำเงินคุณอะ
ต้องเป็นสีดำ
ทะแยง
ทะแยงแค่
ก่อน
ก็ทะแยงด้วยดำไง
นี้ ไม่ทะแยงด้วยดำก่อน
อ่ะ
แล้วก็สีแดงอันนี้เป็นแค่ทะแยงอย่างนี้
ใช่
เออใช่อีกแล้วอะ <laughs> หัวใจเก่ง
ใช่
เมื่อกี้จับภาพทันป่ะเมื่อกี้เบะปากไป
แป๊กพี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว พี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว
เออเอาเอาเอา
เอาสีแดงออก
เออสีแดงออกก่อนเอาออกจากชีวิตเลย
มังดิเข
ขอโทษ
โอ้ยเจ็บไหมครับเจ็บไหมครับ
มังดิเข
<laughs>
เหนื่อยว่ะ
ดีแล้วว่าทุกอย่างอ่ะ
เต็นท์กี่คน
สี่คนมึงการเดียวพออ่ะจบ นอนด้วยกันไปจบจบไป
ไม่ได้ร้อนนะ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พัดลมสองตัวเอาไงอ่ะ
สาม
ไม่เหอะเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเราลองของเราเอง เพราะกูจะตายเนี่ย
อืม
ร้อนไหมล่ะดูดิดูเหงื่อเดี๋ยวปะ
ร้อนๆอย่างเงี้ย อากาศมันจะไม่ค่อยดีแล้วนะ
เล่นน้ำไม่หนุกแล้วตอนนี้
ก็รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงให้เต็นท์เสร็จเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเดี๋ยวปะเนี่ยเหมือนชีสเนี่ยพี่ยังกางได้เลยบางง่าย
เพราะฉะนั้นอันเนี้ย
โอ้ไปกัน
สรุปแล้วใช่ไหม
เออ
ว่า
อันนั้นคือด้านหน้า
ไฟ
อีด้านนี้
ใช่ ไฟดำ
มันมีแบบสปริงแล้วแบบ
ที่โยนไปแล้วมันพึบออกอย่างเงี้ย
ๆสปริง
มีของฉันกำลังทำให้ดู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยมันลังไปข้างหน้าเปล่าวะ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ฝั่งนี้ต้องใช้เชือกไงเหมือนที่พี่บอกอะ ต้องลงสมอแล้วเอาเชือกขึงชีทให้ตึงแล้วมันก็จะตึงกันทั้งหมด เพราะเขาให้ไม้มาทำประตูแค่ฝั่งเดียวเปล่า
ตอนนี้เริ่มตึงแล้วนะ
ฝั่งเดียว แต่จะโอ้
มันไม่ได้งัดเข้าไปในนั้นไงลูก
มันไม่ได้ล็อก
ไอเนี้ย
มันไม่ได้ล็อกกับเสาอย่างนี้หรอ
ไอ ไม่ล็อกไม่ล็อกอันเนี้ยคือเขาหมายความว่าให้ให้ให้เราเลือกจะเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่จะทำประตู
ไม่ ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เออ
ก็เราไม่เลือกอ่ะ
ล็อกกับเสาไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยเห็นปะ
เฮ้ย เฮ้ย
เห็นปะ
ก็ล็อกกับเสาไง
เดี๋ยวนะ
ก็ได้
เฮ้ยเธอ
อะไร
แล้วอันนี้คืออะไร
ใช่
มันเหมือนต้องเอาข้างในร้อยในนี้เหรอ
ใช่ก็คิดอยู่
เห็นปะ
นั่นหมายความว่าเสาอยู่ข้างนอก
ต้องมีอีกเสาหนึ่ง
เสาอยู่ข้างนอกหมดเลย ถูกไหม
เออ
บ้า
ใช่
ใช่
ไม่แก้แล้ว
ไม่แก้เหมือนกัน
แก
ถ้าไม่แก้นอนไม่ได้นะ
ใช่โครงนี่ไงเนี่ย
ร้อน ไม่คือเอาแล้ว
เสาอยู่ข้างนอกหมดเลย
ใช่
อย่างนี้ไม่ได้หรอ
เฮ้ยเดี๋ยวแพตตี้แล้วเสาอยู่ข้างนอกแล้วข้างในมีตัวแขวนกับตัวเต็นท์เหรอ
มี ก็อีอีที่เอาล็อกนั่นน่ะอืม
ที่เราแขวนกันอยู่ตอนนี้ โอ้โหกำใหม่หมดเลยอ่ะ
จริงป้าใส่ไปหลายรู
ไม่จริงปะเนี่ย
ใส่ไปหลายรูแล้วนะ
เยี่ยวหยอด
อ่ะรู้แล้วตอนนี้เรารู้
ความเงียบปะ
เขาคือได้เห็นไหมมีแต่คนเข้าใจ
เสาเสาอยู่ข้างนอกหมดเลย
ทั้งหมดเลย
เอาออก ตอนนี้ง่ายง่ายละดึงเสาออกเลย
แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าลักษณะประตูที่เราทำถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้ว
เออคือด้านใดด้านหนึ่งต้องเลือกเอาแบบนี้
เหลือแค่เสาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแก้
มีวิธี
พื้นที่สามก้านเลย
หรอ ไม่แต่เรามีพัดลมนะ
คือ คือสรุปว่าพื้นข้างในอ่ะปล่อยไว้กับพื้นก่อนกลางชีตก่อน
ถูก
โอ้เก่งอีกแล้วอ่ะโอ้ไปถ่ายช่วยน้องไปเดี๋ยวหนูถ่ายให้ป่ะ
ไม่แต่เรา
ไม่แพตตี้พี่ว่ารื้อออกใหม่หมดเลยดีกว่า
ใช่
ง่ายกว่าใช่ไหม
อืม
เอออ่ะ
เอาง่ายกว่าง่ายกว่า
เริ่มกางเต็นท์ตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาเจ็ดนาที
อ่ะฝั่งนี้ดูแล้ว
จริงป้า
ฝั่งนี้ยังไม่หลุด
อ่ะหมด
แต่ว่านี่
นู่นด้วยนะ
ไหน
อันนี้คือยากสุด
เต็นท์นั้นก็หนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอสีแดงฝั่งนี้อ๋ออันนี้คือข้างในที่เธอเกี่ยวกันไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วฝั่งนี้อยู่
อ่า
ผัวก็คือพูดเก่งอันดับหนึ่ง ใช่ใช่ใช่คือพูด
อีกอันนึงฝั่งนี้นะ
พูดพูดหกหรอแต่ตอนนี้ก็คือเยี่ยวเยี่ยวหยอด
เอาไป
ยัง
อุ้ยไปไหน
ฮะ
กลับบ้านเหรอ
แพทบอกว่ายัง <laughs> โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
อ๋อวิธีที่ง่ายของเขา
อ๋ออีกแล้วเหรอ
เออออกเก่ง
อ๋อละอ๋อละ
อ่อนหนึ่งใจหนึ่งอาทิตย์เนี้ย
ท่านผู้ชมครับก็คือเราทำผิดกันหมดเลยเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เออยังไง ยังไงเออ
อ่าด้านในเนี่ยครับ
ครับ
คือมุ้งเราต้องอย่าอย่ามายุ่งกับเขา
อืม เออ
อันดับแรกเลยเนี่ยเสาที่มันเป็นกลางกระบาลเนี่ยคือเขาให้เอาอันเนี้ยวางไว้กับพื้นให้เป็นสี่เหลี่ยม
เออ
แล้วก็
เออ
แล้วเอาไม้สอดสอดเข้าไปเป็นกากบาทก่อนแล้ว
ดันขึ้น
เออ
ค่อยดันชีสขึ้น
แล้วเอาเนี่ย
เออ
เสร็จแล้วค่อยเอามุ้งเขียวข้างใน
โอ้พี่พี่กินขมวดคิ้วแล้วอะ
เดี๋ยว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 ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
นี่แหละเห็นป่ะ เนี่ยเห็นไหม
เราก็ใส่จะแน่นหนาเลย
เอาละทีเนี้ย
อ่ะเอาอีเสานรกแตกอันนี้ออกมา
ไม่ใช่ที่ไม่ช่วยอ่ะเพราะว่าเยี่ยวเยี่ยว
เยี่ยวยอด
เยี่ยวเต็มกางเกงแล้วว่าตอนเนี้ย
เยี่ยวยอด พวกเราจะต้องมี ประเด็นกันทุกงาน
เอาละเอาลงละเอาลงละ
แล้วที่ทางนู้นเอาออก
กุญแจรถอยู่ไหนอะคะตากปิด
กลับบ้านเลยเหรอ
เปิดเตาแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอ ยัง ความร้อนของมันเดี๋ยวให้มัน ละอุไป
อุ้ย ว้าย
โอ้ใหญ่มากเลยครับ
ตีให้เจ็บมือ
หมูกระทะประมาณร้อยครั้งแล้วยังไม่ฟังเลย
โอ้เข้าป่ากินกันขนาดนี้เลยสุดยอดฝรั่งเข้าป่าอย่างเดียวไม่ต้องอยู่บ้านนะ ซุปกิมจิ ไส้กรอกชีส
ข้าวเหนียวอยู่นี่นะ
ยำส้นตีนไก่
ไม่มีส้นพ่อ
นะ กุ้งกุ้งอะไรวะกุ้ง
กุ้ง
อบเกลือ
กุ้งนิ่มนะ
เกลือ
กุ้งนิ่มอบเกลือสบะ ร้อยยี่สิบบาท
เดี๋ยวหมดเลยเหรอ
ทั้งหมดแหละมีแค่นั้น
อือหือ
มีถุงเดียว ก็กูหยิบมาส่งเดชก่อนเพราะว่า ไม่ได้คิดว่าจะมาทำขนาดนี้ เพื่อจะมาแกล้งๆหมูย่างอะไรแบบนี้
สดชื่นมาก ต้องมีอันนี้ด้วยมันถึงจะครบเครื่องนะครับ
พูดคนเดียวแล้วผัว
สุดยอดนะครับวันนี้ฉลองกระติกใหม่
เฮ้ยเอา
เราซื้อกระติกใหม่มาในราคาพันกว่าบาทนะครับพันสาม
เราด้วยนะ
แล้วดูไอ้รอม
ร้อย เท่าไหร่วะรีวิวแม่งเลย
ไม่แล้วมันได้กินกินได้แล้วเหรอ
เบียร์
ได้แล้ว
กี่เดือนละ
ใส่พอดีขวดเลยนะครับ
หกเจ็ดเดือนแล้ว
ปิดฝาได้
ตั้งแต่มกรา
แล้วจะมีฝาด้านบนให้ด้วย เออเหมาะมีทุเรียนครับ
ตาบอด
ไม่บอดเมื่อเช้าชิมมา
ไม่บอก เข้มแบบ
เค็มเหรอ
ว้าว
กุ้งเหรอ
จริงเหรอ
ถ้าตัวล่างๆก็น่าจะ
ก็มันอบเกลือให้หวานเหรอ
ว้า
ใช
ย
ขอบคุ
่
อืม
ณค่ะเห็นป่ะมีคน support เราแล้วนะ
แปลก
หนึ่งดอก
กุ้งอบเกลือครับ
ไม่หรอกอยู่กันสองคนเขาก็เบ้กับกูอย่างเงี้ย
คุณผู้ชม เขาบอกมันเค็มเอ้ากุ้งอบเกลือไม่ได้กุ้งอบกุ้งอบน้ำเชื่อมจะได้หวาน
วันนั้นเหมือนมีคอนเสิร์ตอยู่กันสองคนอะ
กินหัวปะ
นี่ไงครับ กินพี่กินไปทั้งหมดเลยนะ
รส รส
ขี้
มันไปไหนอะ
อุ้ยขอผ่านกล้องหน่อย
อือหือ
อืม หนังกรอบคือรส
กิมจิ ไส้กรอกเหรอ
อืม
เลือกทุกอย่างใช่ไหม
อะไรนะเค ที เอ็ม เอ็ม ที เค อะไรนะ
ไม่รู้
อืมมันล้นแล้วอะ
เอ เอฟ เอ็ม
อืม
อืมมัน
รวมแล้ว
อุ้ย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 
ลนแล้วอะดูออกมา
ปิดไฟเดี๋ยว
อุ้ยหีแม่งร้อน
อ้าวอ๋อ
ปิดทั้งสองฝั่งนะ
อันนี้คือปิดยังพี่โอ๊ตดูนี้
ปิดแล้วครับปิดแล้วครับ
อืม ซ่อมก็อยู่ตรงหน้าแต่ละคือ
แล้วเดี๋ยวถ้าไม่ร้อน
ไม่เราก็แบบ
เปิดอุ่นกินได้เลย
อ่ะเราจะไม่ถ่ายแล้ว
เขาถ่ายเลย
เราจะลองกินหน่อยอ้าวแล้วคนอื่นก็กินหมดเพราะไม่ได้กินเลย
เฮ้ย <laughs> มันไม่หมดหรอกคืนเนี้ย
อ่ะที่รักค่ะ
ไม่ใช่เราก็อยากกินบ้างแล้วไง
อือหือ
อันนี้ช้อนช้อนเฮียเอง
ไงเลิศมะ
วางไว้กับพื้น
ผ่าน
เขาคุกเข่ากินข้าวกันนะสองคนนะก็คือไม่ค่อยนั่งเก้าอี้หรอ
อืม
อืมกินไปไหนญี่ปุ่นเลยกู
เออเอา เอาก็ <laughs> เอาเก้าอี้มาให้นะน่ะน่ะเห็นไหมน่ะ
อุ้ยอันนี้ข้าวเหนียวกินมาที่รัก
เก้าอี้น่ะวางบนผ้าได้เลย
อืม เก้าอี้น่ะไอ้นั่งทับไปเลย
มึงอะ
ร้อน
มึงอันนี้อร่อยเหรอ
อืม
ก็เขาก็เมื่อกี้เขาเขาเสี่ยงทายมาว่าอะไรนะเอ้ยเขาพูดมาเลยว่าเขาตามหาไส้กรอกยี่ห้อนี้เพราะว่าข้างในมันเป็นชีสแบบนี้เลยครับ
อร่อยอร่อย
อะไรนะอีกทีที่ เค ที เอ็ม เนี่ย
เอ เอฟเอ็ม
โอ้
เอ เอฟ เอ็ม เออ เค ที เอ็ม กูพูดเป็นมอเตอร์ไซค์เลย
อุ้ยอันนี้อร่อย
ต้องไปโดน
ยี่สิบแผลเนาะ
ยี่สิบแผลเลย โดนยังไงไม่รู้
ก็แย่งแล้วก็
แย่งแล้วก็
โมโห แล้วก็
เออพอมันไหม้ก็เลยไม่ใส่น้ำตาลเยอะ
คือมันก็รสดีโรยไปได้เลยนะตอนหมักอะ
รสดี
รสดีแล้วเหรอเนี่ย
อืมโกยไปแล้วหนึ่ง
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
แต่ที่บ้านเขียน ไปแล้ว
อันนี้ก็เป็นมื้อเช้าของพวกเรานะครับสำหรับไก่ทอดแล้วก็ผัดกะเพรานะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นน้ำนะครับพอดีตอนที่เราไปเล่นน้ำในลำธารเนี่ยไม่ได้ถ่ายรูปไปเลยนะครับมีรูปแค่ใบเดียวเลยนะครับในทริปนี้นะครับแต่ก็มีธารน้ำให้เล่นแล้วก็สดชื่นนะครับก่อนที่เราจะเดินทางกลับกันนะครับ
ขากลับแล้วพบกับรถเจ้าหน้าที่นะครับ เปิดไฟขอทางประมาณนี้ก็คิดว่าน่าจะเจอช้างในเส้นทางแน่นอน เหมือนเขากำลังจะเอากำลังเจ้าหน้าที่มาขับไล่ ให้เข้าป่านะครับ แต่ไม่รู้ว่าตรงจุดไหน เราก็เลย ชะลอรถตามเข้าไปดีกว่าครับ ปลอดภัยนะครับ
ครับผมสำหรับการ ไปตั้งแคมป์ปิกนิกของเราครั้งนี้นะครับก็ทั้งขาไปและขากลับสรุปว่าเราไม่เจอช้างนะครับที่ป่าละอูนะครับแต่ว่าซุ้มเสือแมวที่ป่าละอูนี้ผมว่าเป็นธรรมชาติมากๆนะครับเพราะว่าเช้ามาเนี่ยหลังจากอาหารเช้าอะไรอย่างนี้ผมก็ไปเดินถ่ายนกบ้างอะไรบ้างก็เจอนกเงือกด้วยนะ นกเงือกนกแอ่นพงอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า เอ่ออยู่ในธรรมชาติมากๆครับเจอสัตว์อะไรให้เราได้ถ่ายรูปอะไรเพลิดเพลินไปนะครับในช่วงเช้าของอีกวันหนึ่งก่อนที่จะกลับนะครับส่วนรายละเอียดนะครับใครที่จะไปกางเต็นท์พักแรมก็เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการคลิกเข้ามาชมในครั้งนี้ในคลิปนะครับดูภาพไปเพลินๆนะครับสำหรับบรรยากาศ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ กดติดตาม Subscribe เอาไว้นะครับ ผมไปกินไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเด้งไปเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ